แกมสิตายแล้วเคยเจอไหมโมเมนต์พูดดังไม่ได้เดี๋ยวลุกตื่นเป็นงานไายแบบถิ่งถิ่งครั้งแรกนะคะ ดีค่ะที่เราทุกคนมาเจอกันนะคะช่องเอมี่ติยานะคะซึ่งเปิดวอล์กมาทุกคนอาจจะงงว่าทําไมต้องกระซิบนะคะคือตอนนี้กําลังถ่ายนะคะเป็นทิงๆิงอยู่เป็นอัลบั้มแรกนะซึ่งจริงๆอ่ะเขาให้ถ่ายตั้งแต่ช่วงช่วงกี่วันนะคะ ประมาณ5-15วัน5-15วันซึ่งจะเป็นแบบอารมณ์แบบเด็กหอหอตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยถิงๆปาเข้าไปเดือนกว่าแล้วนะคะ mm hmm. คุณแม่ก็เลยเพิ่งเริ่มถ่ายเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะทุกคนนี่อันนี้ก็คือพี่ๆนะคะแล้วก็คือคุณถิงถิงยอมให้นิ่งให้จับ mm hmm. ดูดูดูพี่เขาก็คือมีพร,อ <c oughs> ร็อพเยอะมากทุกคนสําหรับถ่ายเด็ก ถ่ายไปก็กลมไปนะคะที่สำคัญคือจะเมานิดนึงว่าที่นี่เนี่ยเขามาเดลิเวอรี่ถึงบ้านนะคะคือมาถ่ายถึงที่บ้านเลยก็คือมีแบบสถานที่ให้เขาสักอ่ะสามเมตรคูณสามเมตรหรือสองเมตรคูณสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาถ่ายให้นะคะซึ่งจะมีหลายแพ็กเกจมากบอกก่อนนะว่าไม่ได้สปอนนะคะก็คือจ่ายเงินเองอะไรเองแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเซตหนึ่งกุบกบเก็กบเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะแล้วเขาก็จะมีวิธีกลมเด็กทุกคนคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แบบ อยากมีรูปลูกนะคะที่แบบว่าเล็กๆอยู่แล้วแบบอยากเก็บไว้เป็นของทรงจำน่ารักน่ารักน้องสามารถลองไปดูได้นะคะเดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้นะจ๊ะนี่ดูดิดูเขากลมเด็กกันดูมากดูแกดูแขนดูทุกคนดูแก้มดูความจำม่ำของถิงๆนะคะ ดูความจำมั่งของเขานี่ทั้งพี่ตากล้องผู้ชายผู้หญิงนะคะ <c oughs> เขาก็มีความช่วยกันนะ <c oughs> ไม่ให้สะดุ้งไม่ให้น้องสะดุ้งนะคะ <c oughs> เขาก็จะจับผันผ้านะคะ <c oughs> แล้วคือดูดิดูอิ s เซอรี่สำหรับเด็กคือเยอะมากแล้วก็จะมีพวกผ้าห่อต่างๆนะคะ <c oughs> <c oughs> นี่ทุกคนจัดเซ็ตก็คือใช้แค่นี้เอง นะไม่ได้เยอะมากถ้าใครนะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยจะรู้เนาะว่าเด็กเนี่ยเขาจะไม่สามารถถ่ายรูปก,กับแฟลชได้นะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จะใช้นะคะเป็นไฟที่เด็กอะสามารถแบบถ่ายได้ปกตินะแล้วก็ไม่ใช้แฟลชนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับสายตารูกนะจ๊ะ <laughs> ตื่นเต้นนะทุกคนมีความน่ารักมากบล็อกเบาๆนะคะ ามอยู่ดูเจ้าเด็กนอนสิทุกคนดูแก้มสิตายแล้วใครชอบแก้มยุยยุกดหัวใจรัวๆเร็วๆเอ็นดูมากทุกคนเอ็นดูชุดนี้มากดูค <c oughs> วามเบวพูดดังไม่ได้เดี๋ยวลูกตื่น เคยเจอไหมโมเมนต์พูดดังไม่ได้๋ยวลุกตื่นดูดูดูด่นะดูดูดูแก้มเขาจีดูแก้มเขาเห็นดูมาก<ด>น่ารักไหมล่ะหน้าเหมือนแม่มเหมือนใครเหมือนเหมือนปปาน้าทำหน้าทำหน้ายิม้มียา ตามีชื่อเลารักจ่เอยติก,การหลับปินปินของเขาเอ็นดูมากทุกคนหนูกำลังนอนอยู่แม่อย่าเพิ่งมากวนได้ไหมนี่เป็นการถ่ายแบบเด็กครั้งแรกนะคะดูแขนเขาสิดูขาเขาสิเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะดูทำหน้า พี่เขาจับพันทุกคนและดูหน้าถิงๆหงาเยลกำลังแบบหยาดเยลตลกมากกำลังลอยดูหน้าดูหน้ามองพี่พี่ครับพี่ทำอะไรกับหนูครเนี่ยดูหน้าเขาทางเราใช่ไหมเรามีลูกคนแรกเราก็ไม่รู้เนาะว่าเอ้ยเด็กท้องอืดเป็นยังไงหรือแบบบางทีเขาแบบไม่เลยไม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงสรุปว่า สมัยก่อนพี่เขาบอกว่าโรงพยาบาลพยาบาลเขาก็จะสอนว่าเออจับท่านี้นะเด็กก็จะเลง่ายขึ้นให้เขาสบายท้องขึ้นอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดก็คือช่างภาพแล้วก็พี่เขาเนี่ยก็คือสอนนะคะวิธีการเลอที่ถูกต้องเพราะว่าต้องไปเรียนอะไรนะคะเคอร์สสอนภาพเลยจัดท่าทางเด็ก,จ,ดดกจัดท่าทางเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบอารมณ์นิวบอลก็เลยจะต้องจัดท่าให้รู้แล้วก็ต้องทําให้แบบเด็กเขาสรลีระสบายที่สุดเพื่อให้ว่าเวลาที่ เราจับถ่ายรูปเนี่ยก็จะแบบทําท่านู้นท่านี้ได้อะไรอย่างนี้นะคะหลับได้ยาวขึ้นแล้วคอสก็แอบกระซิบถามพี่เขามานะคะก็คือไม่ถูกนะทุกคนเท่าไหร่นะคะห้าห้มืนกวห้าหมื่นกว่าบาททุกคนที่แบบเออสาหรับแบบนิวบอลก็คือเด็กเพิ่งเกิดใหม่อะไรอย่างนี้เนาะและตอนนี้ดิฉันก็คือลูกดิฉันก็คือตาลอยไปแล้วจ้ะนี่เขาก็จะมีการห่อตัวแบบนี้ ซึ่งตอนนี้น้องหิ่งหิ่ง4.5กิโลแล้วนะคะดูหยากเยิ้มดูแก้มสิไม่ไหวแล้วแม่ที่ห้จะมีความกล้ามขึ้นนิดนึงค่ะที่แม่ถอยหลังนิดนึงนะอะถอยค่ะดูนะคะแม่แม่หันมองกล้องหนึ่งครงะสวยมากเลยค่ะ อครอบครัวมีทุกคนยูเด็กน้อยเป็นงันไทยเนี่ยทิ้งทิงครั้งแรกนะคะใครรักทิงๆอย่าลืมนะทุกคนหัวใจมาเยอะๆนะคะมีห้มดท่าเลย มาโพที่อีกวันนะจ๊ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือมาสภาพแม่นะเพิ่งอาบน้ําเสร็จนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะอยู่ไฟนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบกรุบกริบๆอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งช่วงนี้นะก็คือแม่แอมมาช่วยเลี้ยงบ้างนะเพราะว่าเนาะถ้าเกิดอยู่ไฟแล้วไม่มีคนช่วยเลี้ยงก็จะกระไรอยู่นะจ๊ะและเวลาเขาอยู่กับคุณยายนะจ๊ะเขาก็จะหลับปุย๋ยแล้วดูค้ั้งสองชั้นหลับปุย๋ยสบายใจแอมกล่อมก็คือเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับแต่แม่กล่อมก็คือ5นาทีไปแล้ว ทุกคนดูแก้มสิทุกคนดูแก้มถิงถิงสิตึ้งตึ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 งแต่ว่าอยากให้คนที่ดูนะคะเมนกันมาหน่อยว่าปกติอะโกนผมไฟลูกอะตอนเดือนไหนนะเ <ๆ S 1> พราะว่าตอนนี้ถิ้งถิงก็คือเดือนกว่าแล้วนะคะยังไม่ได้โกนผมไฟนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าแบบเอ้ยโกนผมไฟเดือนไหนจะดีนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะอยู่ไฟนะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแอมเคยนวดนะเป็นนวดแบบเปิดท่อนานมนะคะเพราะว่าเอ่อท่อนมนมอุดตันเนาะเดี๋ยวจะขึ้นคลิปไวใ้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแท็กร้านไว้ให้นะคะเยอะมากิน oh โอเ y g ้ d อู้นูเปิดท่อน้ำนมดูน้ดิกระเด็นเข้าหน้าเลยโอ oh my g o าทำกับร้านอยู่ไฟนะคะซึ่งเขาแบบไม่ได้สปอนเซอร์หรือจ้างให้มาพูดนะก็คือแบบว่าอยากบอกต่อนะเพราะว่าคิดว่าแม่แม่หลายคนที่เป็นแม่คุณแม่มือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเวลาน้ำนมอุดตันนะคะอยากเปิดท่อน้ำนมเนานะซึ่งวันนี้เนี่ยแอมก็จะอยู่ไฟนะคะกับ ร้านเดียวกันเลยทุกคนเพราะว่าครั้งที่แล้วก็มาคือเขาบริการดีมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกลุ่มกลุกิบนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไว้ในบล็อกเนาะเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับคุณแม่มือใหม่แล้วกันนะจ๊ะนี่ค่ะทุกคนกําลังจะอยู่ไฟนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้นะคะชื่ออยู่ไฟคุณแม่นะจ๊ะก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าอยู่ไฟจริงจังกัทุกคน เดี๋ยวพี่เขาจะตั้งเป็นกระโจมนะซึ่งแอมอะ่ะผ่าคลอดนะทุกคนก็จะอยู่ไฟหลังจากที่ผ่าคลอดแล้ว45วันนะคะส่วนคุณแม่ที่แบบคลอดเองปกติถ้าคลอดเองอยู่ไฟได้ตอนไหนคะประมาณ7วันถึง10วันเวันถึง10วันก็คืออยู่ไฟได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดผ่าคลอดก็คือ45วัน<ม>นะจ๊ะเดี๋ยวขอเอานะ้ำสมุนไพรลางตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาอยู่ไฟกันจ้ะนี่ตอนนี้นะคะก็กําลังนวดนะจ๊ะนวดประครบแบบไทยๆท,ทุกคน ซึ่งการทําอยู่ไฟเนี่ยจะอยู่ประมาณครั้งแรกกี่ชั่วโมงนะคะปห้าชั่วโมงประมาสองชั่วโมง,มโมงอ๋อครั้งแรกสองชั่วโมงหรอใช่แล้วก็พักเบรกพอพักเบรกปักก๊มนมแล้วก็ต่อด้วยอ๋อโอเคแต่ว่าโดยรวมก็คือทําประมาณห้าชั่วโมงนะทุกคนแล้วก็มีพักให้ไปปั๊มนมอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็นี่ก็คือสมุนไพรวนไปสบายชิลๆแล้วก็นอนนวดน,นะทุกคนก็จะมีนวดแบบ เห็นน้ำนมที่พุ่งออกมาไหมที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคือน้ำนมนะทุกคนที่พุ่งออกมาก็จะมีการนวดแบบเคลียร์เต้าด้วยนะคะซึ่งเราก็จะมีน้ำนมค้างอยู่แล้วเนาะเขาก็จะนวดให้ไม่รู้วจะเห็นหรือเปล่านีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออประมาณนี้คุณแม่ท่านไหนที่เออรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอยากได้แบบร้านแล้วแบบยังหาไม่ได้อ่ะร้านนี้คือแนะนานะเพราะว่าเพื่อนแอมก็อยู่ไฟร้านนี้เหมือนกันนะอาจจะได้ยินเสียงปืนนะเพราะว่าดู ดูซีรีส์เกาหลีอยู่เด่ะจ๊ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในกระโจมนะซึ่งนี่จะเป็นเบอร์ทั้งข้างเลยนะจะเห็นอยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยวจะอบนะคะเป็นสมุนไพรนะคะอันนี้อบนานไหมคะสามสิบนาทีสามสิบนาทีซึ่งจริงๆเขาก็จะมีนวดหน้านวดตัวแล้วก็เปิดท่อน้ำนมด้วยนะก็คือเรียกได้ว่าการอยู่ไฟที่สครบเสร็จเลยทุกคนก็นั่นแหละขอตัวไปอยู่ไฟแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวก,กลับมาจ้าทุวคนค่ะตอนนี้นะคะก็เพิ่งอยู่ไฟเสร็จนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอบสมุนไพรด้วยสังเกตว่าทําเสร็จแล้วคือหน้าใสมากแล้วผิวตัวแบบใสมากเลยทุกคนคือเหงื่อออกเยอะมากนะคะซึ่งจะต้องทําทั้งหมด4ี่หวันแล้วแต่เราเลือกนะว่าเราจะเลือกเป็นแบบแพ็กเกจสวันหรือแพ็กเกจห้าวันนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสําหรับวันนี้เนี่ยก็มาทําบล็อกรวบวอลกันเนาะเป็นวอลกแบบถ่ายแบบน้องหิงหิงนะคะแล้วก็อยู่ไฟล์ของแอมนะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ใครอยากให้แอมทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูซีรีส์เกาหลีกันนะบ๊ายบายค่ะ